นี่ครับ กำลังอ้อมหนู ถ่าจิกหน่อย คุณ ทีมงาน ไอ้ขักปันยัง
เปลือกนะ
อ๋อจะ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  อืม อืมแซ่บนะ
อืม สุดยอด
อาอิโนโมโตะใส่ผักกระบม แซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย
พริกพอละ
ไอ้ อุ้ยน้าไปแล้ว
ลมมันดีจริงๆเลย อืม
เอ๊ะว่าอยู่อย่างคือฮ้อน
มาแล้ว มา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 กินเลยมานี่เลย
ไป มาแต่งข้าวกันแต่งข้าวกินน้ำมา
พรุ่งนี้มาโรงเรียนบ้านเลยใต้
เอายัง
หาไม้ไผ่ จับได้จะต้อนในน้ำตักหมดเลย
เนี่ยเขาน่ะ แบบนี้
อืม ตาย ข้าวไม่หอกอย่างนี้
รอน้ากินเยอะ
ผมบอกว่าให้ซื้อเยอะ
พอซื้อข้าวเยอะมาไม่มีใครกินข้าว
ๆเอาไปกินตอนไหน
เออ